อะไรวะเนี่ย ผลิตแสงให้ครบ หนึ่งพัน ดวง โอเค ก็ไม่น่าจะยากนะ มา วันนี้กูมาพร้อมกับความดีด พร้อมกับชานมที่อยู่ข้างซ้ายกู บอกเลยว่าวันนี้อาจจะดีดผิดปกติสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกินชานมมานะ เอาล่ะมา รอบนี้เหมือนมันจะแถมปืนใหญ่มะพร้าวมาให้ด้วยแฮะ เออ มันก็น่าจะไม่ยากป่าวะ ใช้พวกเขี้ยวกุดในการชนะด่านนี้ก็เพียงพอละ ไม่น่าจะยากเลยมาก ก็แค่ผลิตแสงพันหนึ่งมันจะยากมะเขืออะไรวะ เนี่ย แล้วมันก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรด้วย นอกจากผลิตแสงหนึ่งพันดวง โอ้ย กูเลยไม่เข้าใจจริงๆเลย นักพัฒนาเกมเนี้ยเขาคิดอะไรกันอยู่วะ คือมันมีแค่เงื่อนไขเดียวด้วยนะ คือผลิตแสงให้ครบหนึ่งพันดวง แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากนั้น กูว่ามันต้องแปลกๆแน่ๆ มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน เออว่ะ ลองเปลี่ยนแผนหน่อยดีกว่า แทนที่จะใช้อ่าเขี้ยวกุดผมในการผ่านด่านนี้ ลองใช้ไอ้ Peashooter ร่างสามผ่านด่านนี้ดู อาจจะโหดก็ได้ เพราะว่ามันตีแบบว่าครบทั้งแบบสามแถวไง อืม ถ้าวางตัวหนึ่งประมาณสามตัวต่อแถวเนี่ย อาจจะตีเก่งก็ได้นะ ลูกหนึ่งก็สามลูกก็ damage ก็ไม่ได้แย่มาก โอเค ครบแล้วเงื่อนไข ง่ายชิบหายเลยเงื่อนไขเนี่ย แล้วแม่งก็มีแต่ธงเดียว เอ้ยด่านหลังๆจริงมาเนี่ยทำไมมันง่ายจังวะเฮ้ย แล้วดูซอมบี้ดิ มาโคตรน้อย น้อยไม่พอแม่งมีแต่ตัวบางๆด้วย อะไรวะมันจะยากส่งติงอะไรวะด่านนี้ รอบนี้มีภารกิจก็คือฆ่าพืชห้าตัวภายในห้าวินาทีกับผลิตแสง สองพันห้าร้อย หน่วย ก็ง่าย ง่ายเหมือนเดิม โอเค ด่านนี้ก็ไม่น่าจะยากอะไรมาก ก็แค่รีบฆ่าซอมบี้ห้าตัวก็พอ เกมก็เก็บแสงอาทิตย์ไปเยอะๆไว้ก่อน ผมมีแผนในการฆ่าซอมบี้แบบรวดเดียว ให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ เอาล่ะ ขั้นแรกต้องวางมันฝรั่งไว้ตรงนี้ก่อน โอเค บักโรเจอร์หมุนมาละ ช่างแม่งแล้วกัน เอาล่ะ ถึงแม้ว่ายังไงก็ตาม wave สุดท้ายมันก็มากันเยอะอยู่ดี ดูดิ แป๊บเดียวก็มากันละ ดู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  quest พุ่ง ดู quest พุ่ง นี่ quest พุ่ง โอ้ยโอ้ย quest ก็หดเร็วเหมือนกันนะ ไม่ยากเว้ย ไม่ยากเว้ย ภารกิจโคตรง่าย จะมาแพ้ได้ไงวะ ดีดตกน้ำ ทิมตีนไป ทิมตีนไป โอเค เสร็จแล้ว บอกแล้ว quest นี้มันง่าย ง่ายชิบหายเลยด้วย มันเอาอะไรมายากกูถามหน่อย พวกเนี้ยยังไงมันก็สู้ผมไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงกวาด มันยิงกวาดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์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 นี่เจอกูเผา เอาละชนะ ชนะแบบโคตรง่าย ง่ายชิบหายเลย เหมือนได้อ่าที่เพิ่มช่องมาหนึ่งช่องแฮะ ก็ดี ดีสัสสัสอะไรเนี่ย ป้องกันกำแพงเมืองจีนอีกแล้ว เออว่ะรอบนี้แม่งไม่มีสะพานเลยเว้ย โอเค ถ้าไม่มีสะพานก็ง่ายดี ก็จะมีไอ้แค่โรเจอร์ แล้วก็มีไอ้ปืนใหญ่นะ ก็ไม่น่าจะยากป่าวะ นี่เว้ย เซตการป้องกันสมบูรณ์แบบ กูบอกเลยรอบนี้กูคิดมาแบบดีเด่นมากๆ อ่ะ ทีนี้กูแดกชานมรอแล้ว ดูซิว่าพวกมึงจะเข้ากันมาได้หรือเปล่านะ รับ รับประกันได้ว่าชนะแน่นอนร้อยทั้งร้อยอะ โหแม่งมาเยอะจังวะเอ๊ะหรือว่าอาจจะประมาทมันเกินไปวะโอ้โหแม่งมาอีกชุดหือโอ้โหแม่งมาอีกชุด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาเยอะโอ้โหมาอีกชุดโอ้โห ประมาทมันเกินไปหรือเปล่าวะไม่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  หวังว่าแนวป้องกันกูจะไหวโอ้โหมาสองชุดไอ้ห่า เยอะเยอะเยอะไอ้ดูมันโยนดูมันทิ้ง ดูมันโยนอิมมาโอเคค่อยๆพังไปทีละลำทีละลำสองลำนี่ไงพังไปพังไป เฮ้ยมึงดูถูกบูมแมลงกูเยอะเกินไปแล้วนี่ไงเจอบูมแมลงกูเป็นไงบอกเลยแนวป้องกันรอบนี้ไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วหรอกโอ้โหทำไมด่านนี้มันชอบมีภารกิจฆ่าซอมบี้วะรอบนี้แม่งมีแต่ซอมบี้บางๆง่าย เอ้ยเดี๋ยวกูเอาตัวมาผิดกูเอาทานตะวันหัวเดียวมาเอ้ยไม่เป็นไรหรอกทานตะวันหัวเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันแค่จะกินพื้นที่ไปหน่อยเอ๊ะกูกูเพิ่งนึกได้ว่ะมันมันไม่ได้เหยียบนะมันลอยเออว่ะถ้าให้มันผ่านขีดมาได้มันอาจจะ อืมน่าสนใจดี เอ้ยเดี๋ยวนะจะว่าไปกูสามารถวางเอ่อต้นไอ้เฮียนี่อ๋อวางได้วางได้กูเหยียบดอกไม้ได้แต่ซอมบี้เหยียบดอกไม้ไม่ได้อืม โคตรสองมาตรฐานเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบกำจัดซอมบี้หน่อยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว quest จะไม่ผ่านนะเนี่ยไปเออเกือบไม่ผ่านแม่ง เฮ้ยรอบนี้มาเร็วเว้ยแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วสามด่านชิวจังวะรอบนี้โอเคมีพืชมีพืช เอส โอ เอส พืชกันตายพืชใกล้สูญพันธุ์พืชที่อะไรก็ช่างเอาล่ะดูเหมือนว่ารอบนี้มันจะจัดเต็มเลยเว้ยมีทั้งโรเจอร์มีทั้งแจ็คสเปโร่แล้วก็ต่างๆนานาอีกมากมาย เอ๊ะกูลืมเปลี่ยนไอ้ต้นทานตะวันนี่แล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระจายความเสี่ยงเพราะว่าเออ่าแจ็คสเปโร่เนี่ยมันจะส่งนก นกแก้วนกกระเรียนหัวทองมาทีนี้มันก็จะเกี่ยวทานตะวันสองหัวผมไม่ได้แล้วเพราะผมเอามาแค่หัวเดียวนี่เป็นไงกูไม่ได้ลืมกูแค่มีแผนการเป็นไงแถยังไงให้ฉลาดไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนี่รีบไอ้เฮียนี่รีบ อย่ารีบพี่อย่ารีบ เฮ้ยพวกมึงรีบกันยังเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆห่วย รีบกันจังเลยเนี่ย โอเคดีมันลงไปเฮ้ยเดี๋ยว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 ลืมไปถ้ามันดีดแล้วมันหลับนี่ว่ะโอเครอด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  เฮ้ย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 เริ่มมันเริ่มลุกมาแล้วมันเริ่มลุกมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น โอเคเผาได้อยู่เผาได้อยู่ กูคิดถูกคิดผิดเนี่ยเอาตัวราคาแพงมาเกินไปเนี่ย ไม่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 มันเป็นแผนการโอเคโอเคมากันเยอะมากันเยอะแต่ไม่เป็นไรกูมีแผนการ เอ่อแต่ด้านบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านบนนกกระเรียนหัวทองมานกกระเรียนหัวทองชิบหายแล้วอู โอ้ยแม่งเอ้ยแพ้ครั้งแรกโอ้โหจนได้กู มา รอบนี้เอาใหม่เว้ยรอบนี้กูมาพร้อมกำลังพลที่หนากว่าเดิมบอกเลยว่ารอบนี้กูไม่แพ้อย่างแน่นอนร้อยทั้งร้อย ต่อยมันต่อยมันต่อยมันแล้วแหละผักกาดเออเยี่ยมสวยงามผักกาดกูต้องอย่างนี้สิวะ ไหวไหวไหวกูเชื่อว่าไหวมาเยอะจริงๆเลยแม่ง นี่มันเจอกูนกกระเรียนหัวทองเดี๋ยวตายไปน้อง เอาละเอาละรอบนี้มาดีรอบนี้มาดีอย่ามาพลาดตุงโดนโดนแดกไอ้เคียนี้แล้วกันเอต้นถั่วเขียวเอาละรอบนี้ไม่น่าจะแพ้ละดูทรงละ บอกเลยถ้าแพ้ให้เหยียบหน้า โอเคมากูบอกแล้วถ้าแพ้ให้เหยียบหน้ากูบอกเลยไม่มีทางแพ้อย่างแน่นอนอะไรยิงไปฟิวเตอร์ล่างสามกูโอเค ว้ายก็ไม่ยากเนี่ยว่ะด่านนี้ โอเคเหมือนจะได้เอ่อเชอรี่ เชอรี่ที่อยู่ฮิโรชิมาเอาละมาไอ้ซอมบอสมึงอ่ะมันก็แค่โรเจอร์ตัวปลอมกูเนี่ยโรเจอร์ตัวจริงเอาวันพีซไหมกูใส่น้อง มาโผล่หัวออกมา รอบนี้แหละกูจะมาเป็นคนเอาวันพีซไปจากมึงเอง รอบที่แล้วมึงทำกูไว้เยอะมารอบนี้กูจะเอามึงคืนบ้าง อ่าทำอะไรทำอะไรทำอะไร ไอ้หามึงเปิดกูอย่างนี้เลย ร้ายกาจนะมึงนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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  ยิงไปก่อนโอเค อะไรอะไรอย่าเปิด speed มาเดิมเดี๋ยวเปิด speed แม่งจะแพ้ ยิงไม่ไงเจอกูรอบนี้มึงเอาปืนใหญ่มะพร้าวไหมกูยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากนั่นแหละเยี่ยม อะไร ยิงไปเออเจ็บเจ็บกูบอกเลย ปืนใหญ่มะพร้าวกูก็เหมือนเชอรี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยพูดถึงพูดถึงก็มาเลย ฮิโรชิมามาโอเคโอเค ใช้ในกรณีฉุกเฉินดีกว่าไม่ไงตอนนี้ก็ใช้มะพร้าวไปก่อนยิงไป รอบนี้เป็นครั้งแรกที่พืชกูเต็มสนามอะนะอ่าเชอรี่ตูมมาหึงเจ็บเจ็บกูบอกเลยดอกเมื่อกี้ไงมึงเจอฮิโรชิมากูแสบๆไหมล่ะเฮ้ยมาอีกลูกมาอีกลูก นี่ยัดตูมตูมตูมโอ้โหเจ็บเจ็บหืมสะใจจัดเลยว่ะ โอเครอบนี้แม่งคอว่ะ โอ้ยแถวกลางกู โอ้โหเกลี้ยงเลย โอเคมันส่งพี่ใหญ่มาสองตัวแล้วกูสนไหมกูสนไหมกูมีเชอรี่อะไรมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวตรงนี้ยัดนี่ไงอีกลูกยัดไปอีกหนึ่งโอ้โห ด้านบนด้านบน ด้านบนแล้วไงใครแคร์ อ่ามันทุบโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเหยียบมันเหยียบพี่ใหญ่ให้เหรอโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก หยุดก่อนไม่แล้ว มึงไม่มีสิทธิ์เหยียบพืชกูเด็ดขาดมารอบนี้มาดีรอบนี้มาดีมากกูบอกเลย first try ครั้งแรกจะผ่านเลยเหรอ หืมเป็นไปได้และก็โดนระเบิดไปไอ้ควะหืมกูบอกเลย แม่งในที่สุดบักเดฟก็ฉลาดสักทีให้พืชกูมีประโยชน์มาเยอะๆหน่อยมันต้องอย่างนี้สิเพื่อนเอาละเอาละมันจะตายละเอาเชอรี่ไปกูเร็วๆฮิโรชิมา ตูมไม่ตายว่ะไม่เป็นไรอีกลูกนึงก็น่าจะเจ็บๆไม่โดนแม่งขวาไม่เยอะ คือเลือดมึงเหลือแค่นั้นมึงจะเหลือไว้ทำมะเขือเหลือแตกอะไรวะถามหน่อย โอเคมึงเคาะใช่ไหมแล้วมึงจะได้เคาะครั้งสุดท้ายฮิโรชิมาตูมเอาเฮียบระเบิดไปโดน เอ้าแล้วมันอะไรตายวะ <laughs> อะไรวะทำไมรอบนี้มันง่ายจังวะ น่าจะเป็นเพราะว่าอ่ามีปืนใหญ่มะพร้าวมั้งแล้วทีนี้ก็มีอิโรชิมา โอเค นี่เหรอวันพีช วันพีชอ่ะ ไม่มีอยู่จริงหรอไอ้คว